มันสนใจไหม หรือว่าเขาไม่สนใจหรือยังไงนะคะ เราจะรู้ทันทีเลยเวลาเราคุยกับเขา ถ้าเราตั้งใจเราจะรู้นะคะ เออ เสร็จแล้วพอเขาสนใจเรื่องการเขียนคอนเทนต์ เพราะว่าอะไร เพราะเขาอยากทำ อ่า เขาทำ TikTok Marketing ถูกไหมคะ เขาก็อยากได้คอนเทนต์ที่มันปัง เราก็ขายอาจารย์ที่เขียนคอนเทนต์ เพื่อที่จะ tee up ให้นักเรียนนะคะ เข้าเรียนให้ครบทั้งสามวัน ตรงนี้แหละที่มันสำคัญ ข้อมูลตรงนี้แหละค่ะ ที่เขาจะได้ไปเห็นในห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Why Online Why Icon นะคะ ให้เราบอกเขาเลย ในช่วงระหว่างวันที่ดาวบอกว่าสร้างสายสัมพันธ์เนี่ย ก็คือช่วงที่ให้นักเรียนไปเรียน เข้าห้องเรียนนะคะ อืม ในการสร้างสายสัมพันธ์เนาะ อย่างที่ดาวเขียนไว้นะคะ หนึ่ง mindset ของเราเนี่ย คือเราเป็นคนไปให้ แล้วก็ให้โทรทุกวัน หลังจากนักเรียนเรียนนะคะ แล้วก็ Why I join ก็คือพูดในเรื่องของของเรานี่แหละ ว่าเราเนี่ยตั้งใจเรียนแบบไหน แล้วทำธุรกิจออนไลน์กับอาจารย์ป๊อป แล้วเราประสบความสำเร็จยังไงนะคะ เพราะว่าเมื่อนักเรียนเขาเปิดใจกับเราแล้วเนี่ย เวลาเราคุยอะไรนะคะ มันก็เหมือนจะคุยไปในทิศทางเดียวกันได้ โทรไปเขาก็รับตลอดค่ะ โทรทุกวันเลย ดาวโทรทุกวันหลังเลิกเรียนนะคะ หลังที่หลังจากที่นักเรียนเรียนเนี่ย วันที่หนึ่ง พอเรียนเสร็จปุ๊บ ส่งข้อความไปถามเลยค่ะ ทำทันไหม ติดตรงไหน อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมคะ อ่า เขาก็บอกเขาทำทันค่ะ ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ จากที่ไม่เคยมี เราก็โทรไปปั๊บเลยนะคะ เนี่ยคือการสร้างสายสัมพันธ์ การที่เราจะไปปิดการขายคนใดคนหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าส่งเขาเข้าเรียนแล้วเราจะจบ โปรเซส เออ เราจะต้องให้ ให้เขารู้สึกว่าเราน่ะไปให้เขาจริงๆ เราไม่ได้อยาก ไม่ได้หวังอะไรจากเขาเลย จากนักเรียนนะคะ แต่เราเอาข้อมูลไปให้ ถ้าเขาทำไม่ทัน เขาสามารถที่จะถามเราได้เลยนะคะ ติดตรงไหนเราจะแชร์หน้าจอให้ เออ แต่นักเรียนครูดาวคนนี้ไม่ติดนะคะ ก็โทรไปคุยเฉยๆ สร้างสายสัมพันธ์ต่อ จากนั้นนะคะ ไปต่อค่ะ ในส่วนของการ ทำไมถึง ทำไมเราถึงต้องสร้างสายสัมพันธ์ เพราะเราจะไปปิดการขายเนาะ <laughs> ง่ายๆเลย เพราะเราจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วน แล้วก็เวลาเราจะคุยกับเขาเนี่ย เขาจะได้มั่นใจว่าเรา เรากับเขาเป็น เป็นพวกเดียวกันน่ะ เออ คุยภาษาเดียวกัน จากนั้นนะคะ เมื่อเราสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างเรียนแล้วเนี่ย ก็พอเขาเรียนจบนะคะ ทั้งทั้งสามวันเนี่ย เราพยายามโทรหาเนาะ โทรหาเสร็จ แล้วก็พอเขาเรียนจบนะคะ ส่งข้อมูลให้ แต่ดาวเนี่ยช่วงที่ช่วงที่นักเรียนเรียนอยู่นะคะ ดาวก็จะส่งข้อมูลให้เรื่อยๆ ว่าที่ The Icon เนี่ย เป็นบริษัททำอะไร ข้อมูลบริษัท ข้อมูลเว็บไซต์ คือเปิดใจเลยค่ะว่า ดาวก็ทำกับ The Icon แล้วที่ The Icon มีสินค้า เล่าให้พี่เขาฟังเลยนะคะ เล่าให้ฟังหมดเลย ไม่ไม่ปิดนะคะ ว่าที่ The Icon มีสินค้าเป็นเทรนไหน แล้วก็มีเว็บไซต์แบบไหน มีฟังก์ชันไหน มีแพลตฟอร์มไหนนะคะ ก็ส่งให้เขาค่ะ ระหว่างเรียนทั้งสามวันเนี่ย ส่งข้อมูลให้เรื่อยๆ จากนั้นนะคะ พอเขาเรียนจบปั๊บ ก็ตั้งคำถาม มีคำถามหลังจากเรียนจบใช่ไหมคะ เออ คำถามที่พวกเราได้กันบ่อยๆ คือคำถามอะไร นักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนเรียนจบแล้วเราจะถามว่าอะไรคะ มีส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่สามคำถามเนาะ แต่เทคนิค เทคนิคที่เพิ่มมาอีกนะ ใน ในระหว่างที่นักเรียนเรียนอยู่นะคะ ในวันที่สามที่จะเรียนกับอาจารย์ป๊อปนะคะ ก่อนที่จะส่งเขาเข้าเรียนวันที่สามน่ะ ให้เราแบบ เขาเรียก คือเช็ค make sure ว่านักเรียนสามารถที่จะเข้าเรียนไหม เข้าเรียนกับอาจารย์ป๊อปได้ เข้าเรียนกับอาจารย์ป๊อปได้ไหม ในวันที่สาม เพราะวันนี้เป็นวันที่สำคัญเนาะ ในคอร์ส โอ บี เอ็ม ของเรา เป็นวันที่สำคัญมากๆ คือเราจะ make sure เลยค่ะ แล้วก็จะถามเขาเลยว่าเขาเข้าเรียนไหม เข้าเรียนได้ไหม เข้าเรียนเสร็จแล้ว ให้แคปหน้าจอมา ถ้าวันไหน ติดกับวันพุธ เราไม่สามารถที่จะเข้าเรียนกับอาจารย์ป๊อปได้เนาะ ตอนสาม เลิกงานมาแล้วก็อาจารย์ก็จะสอนจบแล้วนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ แคปหน้าจอลงมา เข้าเรียนเสร็จแล้วแคปหน้าจอลงมานะคะ เราก็จะรู้ว่าเขาเข้าเรียน แต่ในวันที่สามถ้าเป็นวันเสาร์ เราก็จะไปเข้า เข้าเรียนกับนักเรียนเลยค่ะ เรียนเป็นเพื่อนเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่า เออ เราใส่ใจเขา เราดูแลเขา แล้วก็ถ้าเขาติดตรงไหนในระหว่างเรียน ให้เขาสอบถามเราได้เลยนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ ที่เราทุกคนนะคะ เข้าไปเรียนกับอาจารย์ป๊อป แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์ด้วย เออ นะคะ เข้าไปดูนักเรียนของเราด้วย แล้วก็ เราจะได้รู้ว่านักเรียนของเราเนี่ยมี feedback ไหมเวลาอาจารย์สอน เขาตอบคำถามไหม เขากด ห้าเก้าเก้า ไหม กดสนใจไหม คือทุกอย่างมันเป็นเนื้องานละเอียดนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าไปเรียน เรียนเป็นเพื่อนนักเรียนของเรานี่แหละ เออ จะได้ข้อมูลเพื่อมาเชื่อมนะคะ พอเรียนจบปุ๊บ ก็ส่งคำถามเลยค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ระบบสุดยอดเลยใช่ไหมคะ สนใจสินค้าหรือธุรกิจไหมคะ เออ คำถามที่หนึ่งเนาะ แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะ คำถามที่สอง สนใจอยากขายออนไลน์ด้วยกันไหมคะ คำถามที่สาม สนใจมาเป็นลูกศิษย์ให้อาจารย์ป๊อปปั้นไหมคะ สิบคนแรก เพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษ เออ ในการโคชชิ่งส่วนตัว ถ้าเป็น dealer ถ้าเป็นโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ เราก็จะคุยในส่วนของโปร Founder ใช่ไหมคะ เออ ทีนี้ก็ยิงคำถามไปเลยค่ะ ดาวก็ยิงคำถามเหมือนกันนะคะ พอยิงคำถามเสร็จ ไอ้ก่อนที่เราจะยิงคำถามเนี่ย เราต้องเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะไปปิดการขายหลังจากเรียนจบนะคะ เตรียมข้อมูลของเราเนี่ยให้พร้อมที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เขาเรียก แพ็กเกจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพอาจารย์ป๊อปที่ไปออกรายการ หรือภาพคนประสบความสำเร็จรุ่นพี่ของเรา คือข้อมูลทุกอย่างค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อม เพราะเป็นอย่างที่บอกนะคะ ที่ The Icon เนี่ย ข้อสอบมันมีอยู่ชุดเดียว ถ้าข้อมูลเราพร้อม โอ้ ครูดาวไม่ได้เขียนไว้เลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวส่งให้นะคะ เออ สามคำถามใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปหาให้ แป๊บหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าจะมีแต่ แต่ต้องหา สามคำถาม เดี๋ยวสักครู่นะคะ เป็นคำถามที่แม่ออนใช้บ่อยๆนะคะ อันเนี้ยเทคนิคต่างๆพวกเนี้ย เอาตรงๆครูดาวไม่ได้คิดเองนะคะทุกคน ไม่ได้คิดเองเลย <laughs> เพราะระบบที่ The Icon นะคะ คือระบบการ Copy Copy and Development แล้วก็ Copy คนที่เขาสำเร็จนะคะ เราก็เอามาพัฒนาแล้วก็เอามาใช้ให้มันเป็น เป็นของเรา เดี๋ยวนะคะ ดาวหาดูให้ก่อน ว่าสามคำถามอยู่ตรงไหน เก็บไว้ไหม เออ ครูดาวเก็บไว้ไหม ส่วนใหญ่นะคะ ครูดาวจะจดลงสมุด ขาจดนะคะ <laughs> ขาจด เดี๋ยวนะคะ เออ ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจนะว่าจะเห็นไหม อ้าว นี่ไง อันนี้นะคะ สามคำถามเนี่ย capture ไว้เลยนะคะ เออ เพราะว่าครูดา ครูดาวส่วนใหญ่จะจดนะคะ จดลงสมุด เพราะว่าถ้ามันอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย มันไม่จำอ่ะทุกคน เออ มันจำไม่ได้ แล้วข้อมูลมันเยอะมาก เรียนวิชาอะไรก็ capture capture นะคะ ใครเป็นเหมือนครูดาวบ้าง cap ตลอดนะคะ ก็เลยจดดีกว่านะคะ พอ cap เสร็จแล้วบางครั้งน่ะ ถ้าเราไม่ ไม่ list เอามาจดลงสมุด มันก็ลืม แล้วมันก็อยู่ในโทรศัพท์ แล้วมันก็กลายเป็นข้อมูลที่แบบ รกรุงรัง ใช่ไหมคะ เออ มันจะกลายเป็นข้อมูลที่แบบ รกรุงรังมากเลย เออ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค อ่ะ จากนั้นนะคะ อ่ะ ขอแชร์ภาพ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้จะได้ปิดการขายแล้วนะคะ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ที่จะไปปิดการขายนักเรียน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เออ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ไหนไหนไหน อ่ะ เตรียมข้อมูลให้พร้อมนะคะ จากนั้นก็ไปใน part ของการปิดการขายแล้วก็การเชื่อมเคส พอเรายิงคำถามเนาะ พี่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ เออ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ จดลงสมุด พอเรายิงคำถามไปนะคะ พี่เขาบอกว่าเขาไม่สนใจ <laughs> เออ เขาไม่สนใจนะคะ เพราะว่าแต่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป้าหมายของเขาชัดเจนมาก คือเขามาเรียนแค่ต้องการความรู้ไปต่อยอดธุรกิจ แต่นักเรียนบอกอย่างนี้ เราก็ไม่ใช่ว่า โอ๊ย สงสัยจะปิดไม่ได้แล้วเคสแบบเนี้ย เออ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ อย่าไปคิดแทนนักเรียนนะคะทุกคน เขาจะบอกอะไรมาก็ช่าง เรามีหน้าที่ให้ เรามีหน้าที่เป็นผู้ให้ อยากบอกอะไรก็บอกค่ะ เราก็เก็บใส่ใจไว้นะคะ แต่เราต้องให้เขาก่อนค่ะ ให้ด้วยใจของเรานี่แหละ เขาอยากได้ความรู้ ก็ให้ความรู้ไปเลยค่ะ เออ นะคะ พอดาวบอกว่า ยิงคำถามไปไม่สนใจนะคะ อยากได้แค่ความรู้แล้วพี่ก็ได้เต็มแม็กเรียบร้อยแล้ว นะคะ เออ เขาได้ความรู้เรียบร้อยแล้ว ครบนะคะ แต่ครูดาวก็บอกว่า อ๋อ พี่ยังจะมีเรียน วันนี้นะคะ มีเรียนอะไรเอ่ย ยิงแอด นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เมื่อเช้า เออ ไม่ใช่เมื่อกี้ ช่วงบ่ายสองโมง มี วี ไอ พี คอร์ส นะคะ ครูดาวก็ส่งให้พี่เขาเข้าเรียนค่ะ คือพี่เขาก็เข้าเรียนนะคะ เขาไม่สนใจ ครูดาวก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็ยังติดตามต่อ ส่งคอร์ส วี ไอ พี ให้ ส่งคอร์สเสร็จนะคะ วันนี้ก็ส่งเข้าเรียนยิง ad ค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาเข้าเรียนยิง ad เดี๋ยวสอนเสร็จแล้วเนี่ย ครูดาวก็จะโทรหาพี่เขาอีกนะคะ เออ ยังไม่ใจอ่อน เขาไม่ใจอ่อน เราก็ไม่ถอยนะคะ ตราบใดที่ยังไม่บล็อก เรายังไม่จบ <laughs> เรายังไม่ไม่หายจากกันไปไหนแล้วพี่เขาไม่บล็อกนะคะ เขาเขาน่ารักเนาะ เขาก็คุยกับครูดาวตลอดเลยนะคะ ในการปิดการขายเนี่ย การเตรียมข้อมูลของเรานะคะ ที่สำคัญมากๆเลยคือการเปิดหน้าร้านสามแบบ เขาบอกว่าไม่สนใจ ดาวก็เลยเอาอย่างนี้ ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มค่ะ อืม ตอนที่พี่เรียนกับอาจารย์ป๊อปเนี่ย พี่ไม่ทราบพี่สงสัยตรงไหนไหมคะ ไม่สงสัย เก็ตหมดเลยนะคะ เก็ตหมดเลย อ้าว แล้วการเปิดหน้าร้านของ The Icon นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ใช่ไหมคะ คือเราไม่ต้องเป็นกังวลหรอกค่ะว่าวันนี้เราจะปิดได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว เราไม่ต้องเสียใจเลย เพราะมันเนี่ยมันคืองานของเรา มันเป็นเคสฝึก เคส เคสที่จะทำให้เราเนี่ย สตรอง แล้วก็แข็งแกร่ง เจอเคสต่อๆไปเราจะสามารถที่จะปิดได้เองแหละ ไม่วันนี้ก็วันหน้านะคะ อืม ทีเนี้ยพอเขาบอกว่าไม่สนใจนะคะ ครูดาวก็ถามเขาค่ะ ว่า อ่า ในส่วนของอาจารย์ป๊อปเขาก็บอกเขาเก็ตหมดเลย ครูดาวก็เลยถาม แล้วไม่ทราบหน้าการเปิดหน้าร้านกับอาจารย์รุ้งอาจารย์สิตานะคะ ของแบรนด์ริเชตของพี่นะคะ มีการเปิดหน้าร้านแบบไหนบ้าง เชื่อมค่ะ เชื่อม เออ ถามเขาก่อนว่าเขาเปิดหน้าร้านแบบไหน เป็นการเชื่อม เขาก็เล่าให้ฟัง พอเล่าให้ฟังเสร็จ เราก็แทรกเล่าของเราให้เขาฟังด้วยนะคะ เป็นการให้ข้อมูลค่ะ เออ การเปิดหน้าร้านของเรามีสามแบบมีอะไรบ้างนะคะ เปิดแบบดิส แบบซุป แบบ dealer แต่คนเนี้ย ครูดาวไม่ขายสามแบบค่ะ ครูดาวก็บอกว่า อ๋อ ของเราก็มีการขายปลีกขายส่งขนาดเล็กแล้วก็ขายส่งขนาดใหญ่ ซึ่งเป็น dealer เพราะว่าของครูสิตาเนี่ยเขาก็มีเป็น dealer ด้วยนะคะ แต่ dealer ของเขาเนี่ยเราทำการบ้านมาอยู่แล้วเนาะ เราก็จะรู้ว่า dealer ของเขาเปิดสินค้าหนึ่งตัวเนี่ยก็จะต้องเป็น dealer ตัวนั้น ถ้าจะสมมุติถ้าจะเป็นกาแฟนะคะ ก็เป็น dealer กาแฟ แต่ถ้าจะเปิดคอลลาเจนอีกก็เป็น dealer คอลลาเจน คือไม่ใช่เปิดตัวเดียวแล้วเป็น dealer ทุกตัวนะคะ ตรงนี้เราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันแตกต่างยังไงนะคะ เราก็สามารถที่จะ